กินข้าวแลงครับวันนี้ครับ วันนี้ไข่ดาวนะครับ ข้าวเหนียวไข่ดาวโอ้โหมันเข้ากันมากนะข้าวเหนียวไข่ดาวนะ ตัวนี้ก็ไข่เหมือนกันนะ นี่เขาเรียกว่าไข่ป่ามเนาะ ไข่ป่าม ไม่ใช่ตาป่ามนะครับไข่ป่ามเนาะ นี่ครับ ข้าวเหนียวไข่ดาว นี่ครับ ข้าวเหนียวไข่ดาว ลำลำ นี่นะ อือหือ ลำแต่แต่
มึนของป หกรุ่น เฉลยแล้วคลิปเด็กนักเรียนแบกกระเป๋าไม่ไหวจนล้มหงายหลังเงิบสรุปข้างในไม่ใช่หนังสือแต่เป็น
อร่อย ไข่ป่ามครับ ไข่ป่าม กลิ่นหอมมากเลยนะ ไข่ป่ามนะ ข้าวเหนียวเนาะ นี่ แบบนี้เลย อร่อยมาก
รู้ไหมว่าเป็นวิธีที่ผิด
อืม
โดยตลอดเดี๋ยววันนี้อ่าน
อร่อยมากเลยหอมมาก
ตกอยู่ที่ถูกต้องให้ฟังค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อย